สวัสดีค่ะ วันนี้สาวๆนัดกันมากินข้าวในเมือง อันนี้พี่มีใครบ้างเอ่ยพี่อ้อ
สวัสดีค่ะ
พี่พิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปากไม่แดงเลยเนี่ย ปากไม่แดงไม่มี
แรงเดิน
แรงเดินค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่พิมพ์คนสวย อันนี้พี่อ้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กันนานเลย สวัสดีค่ะ
พี่หลิดมาทำไมคะ
น้องใหม่ค่ะ
นัดสาวๆเจอกันใช่ไหม
แล้วเจอน้องๆพี่
เออ มาไกลเลยกี่กิโลบ้านพี่มา
ๆกะว่าไม่เมาไม่กลับ ไม่ใช่ไม่เมาไม่ขับนะ ไม่เมาไม่กลับ
แล้วจะนอนบ้านหนูก็ได้ <laughs> พี่หลีดเอ้ยมากี่กิโลเนี่ย
70ได้พี่
โอ้โห ใจรักเนาะ
ว่าจะใส่อีกแดง
อ่ะพี่เล็กรายงานตัว โอ้กระเป๋าใหม่
เหรอเหรอ
รายงานตัว
นี่เล็กปะเนี่ย
เฮ้ยกระเป๋าใหม่นะเนี่ยแกได้ไปวันนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมดูผอมอ่ะ
โอ้โหไอ้ลูกมา
อันนี้
ถังน้ำหอม
เอาวันนี้ใส่แบบมีแขนมีคอ
แล้วจี๊ดล่ะ แล้วจี๊ดล่ะ
อันนี้คน
อันนี้ใส่แบบมีแขนมีคอ
ตัวใหม่นะ
วันนี้มาพบปะสังสรรค์
กินข้าวมาพร้อมฝนตกเลยวันนี้
แพงกว่ากันนะ
ฝนตกเลยเอาร่มมา สาวโคราชทักทายก่อน
เอาเอวบัวลอยบ่นี่
โอ้วันนี้สาวโคราชมาเอวลอยเลย จะกินไหมข้าวอ่ะ
นี่เราไปไหนอ่ะ
นี่พี่สาวๆเขาก็มากินอาหารนะ
เดี๋ยวก่อนเท
เอาสองสาว
สองสาว
แก้วเปล่าก็ได้มา
ไม่เอาอ่ะ
เอาลูกไม่ดื่มไวน์เหรอ
มีไวน์นะพี่ลุงเหรอ
กินน้ำเปล่า
เดี๋ยวโอ้ยซื้อมาขวดเล็กมาให้ของอ้อที่แล้วยังอยู่บ้านพี่อีกสองขวด มันเกิดพี่อ่ะ
ที่บ้านไม่มีแอลกอฮอล์เลยมีแต่เบียร์
มันเกิดพี่อ่ะ
แอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์กินแต่เบียร์ไม่ได้กินแอล
หนู
อ๋อดิ
ทำไมพี่สวยทุกคนเลย นี่แหละ ไม่ต้องไม่บวมเลย
ไม่บวมใช่ไหม
ไม่บวม
ไม่หรอกพี่พิมพ์จะไปขยาย ถ้าขยายมันก็ใหญ่
สูงวัย
ไม่บวม
พี่หลีสั่งเลยก็ได้เขาจะได้ทำทยอยมาเพราะตอนนี้ไม่มีลูกค้ามา
ก็ได้เอาออเดิร์ฟก่อน
สั่งได้ทุกอย่างนะนอกเมนูก็ได้หมด
พี่ยำเมนู
เอายำทะเลไหม
ไม่รู้อ่ะ
ต้มยำ
เอาอะไรได้หมด
เดี๋ยวเคนบกจี้ก่อน
มีนี่ไหมคะ
ให้สั่งก็สั่งไปเถอะ
วันหลัง
ถ้าจะเอามาทานหรือเงี้ยต้องบอกล่วงหน้า
ถ้าจะ เออ นะคะ คนโคราชนี่แปลกมาถึงแต่งหน้าก่อน คนอื่นเขาสั่งอาหารกันนะเนี่ย
กะเพราทะเล เออกะเพราทะเล
ผัดกะเพราทะเล
ตักผัดกะเพราทะเลมีป่ะ
ปลาหมึกกุ้ง
ไม่ใช่ไม่
เอานี่ไหม
ก่อน
อันนี้สองคนพี่น้อง
โอเค
เอาอันนี้มาทาเอามาเลย
เออ
เอาไหมคะเอาอันนี้ค่ะ
อันนี้แล้วก็
ขูดปากนะไม่ได้เหลา
ไปถ่ายวิดีโอเจ้ากับคอยดูนี่อาหารก็ออกมาแล้วนะ อันนี้มีไก่ทอดข้าวเหนียว
ต้นมา
รอจี๊ดก่อนจี๊ด
รอเจ๊ก่อนรอเจ๊ก่อน
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด อันนี้
ผัดไทยกุ้ง
อันนั้นรสอ่อนเผ็ดหน่อย
ไอ้ นี่ผัดกะเพราทะเลรวม
อันนี้อะไรอ่ะเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ลาบเป็ด ไก่ทอดเหมือนกันเท่าไหร่คนอย่างละสองชุด
อะไรนะ
เดี๋ยวซูชิมา
เรียกอะไรอ่ะ
เอาสั่งซูชิได้เหรอ
ใครสั่งเหรอเนี้ย
อันนี้
นี่ผัก อันนี้ชูชิรวม
หนูมีแล้ว
ไม่ ไม่
อันนี้เป็นปลาแซลมอนราด กินข้าวเสร็จแล้วสาวๆ ก็มาเติมด้วยร้านเครื่องดื่ม แต่ดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ เพราะเดี๋ยวขับรถกลับบ้านไม่ได้ <laughs> เอาพี่ลุงได้แล้วติ เอาอีหยัง
ได้แล้ว ลองไอแลนด์เขาเรียกอะไรที่นี่ นี่ ใช่ไหม
เขามาแล้ว เพิ่นมาแล้ว เดี๋ยวสั่งให้นำ
Wir haben schon entschieden.
Wunderbar. Dann schieß mal los.
Ich hätte gern dreimal.
Dreimal Ipanema?
Ja.
มาแล้วค่ะ
Thank you ค่ะ Thank you.
ขอเจ้าภาพจงเจริญ สุขภาพแข็งแรง ลูกค้าเยอะๆ รวยๆ รวยๆ
ทำไมน้ำแข็งเยอะ
แซ่บแฮง
มะนาวเหรอ
ว้าว อร่อยเวอร์
แข็งนิดเดียวอันนี้อร่อยอ่ะ
แม่ชิม อร่อย
เหรอ งั้นชิมพี่ รังเกียจเปล่า
อร่อย
เอาหลอดมาจิ้มใส่ของจิ๊บเลย
อันนี้อร่อยกว่า
เอาจริงอ่ะ
เชื่อ จริงไหม
อันนี้มันจะสดชื่น
อันนี้อร่อย